ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีสอนผู้ชมเพิ่มยอดคนดูคลิปเรียวบนอินสตาแกรมกันเองครับผมใครที่มียอดคนดูคลิปเรียวน้อยๆนะผมอยากจะเพิ่มของนี้ก็สามารถเข้ามาชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับส่วนของวันนี้นะวันนี้เราเพิ่มยอดคนดูคลิปเรียวบนอินสตาแกรมกันเองนะผมวันนี้อินสตาแกรมเลยนะครับ ส่วนหมวดตรงนี้นะผมหมวดตรงนี้คุณก็เลือกหมวดที่คุณการนะผมแล้วคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับผมก็จะมีหลายหมวดตรงนี้นะผมมาประมาณนี้เลยนะครับส่วนของวันนี้เราเพิ่มยอดคนดูคลิปเรียวแล้วผมขอไปนี้แล้วกันนะผมเพิ่มยอดวิวเรียวผมไปเดี๋ยวนะครับขอกดไปเลยนะครับผม กดไปเลยนะครับ ส่วนบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการนะผมเป็นบริการประมาณนี้เลยนะผมตรงนี้ขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับผมมากดไปเลยนะครับส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณก็ไปก๊อปแล้วคุณจะเพิ่มได้เลยนะครับผมก็คือทั้งหมดนี้นะครับขออภัยนะผมขอก๊อปคลิปนี้นะผมคลิปดำๆนี้นะคือทั้งหมดนี้นะครับผมก๊อปเลยนะครับ ก็มาวางครับผมตรงนี้ก็เป็นที่สิ้นแล้วครับผมมาส่วนจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่ต้องการใส่ไปเลยนะครับผมขอใส่ไปสัก100แล้วกันนะครับผม จะลงค่าเฉลี่ยไหมผมจะค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครถ้าผมไม่ได้กดสั่งซื้อล่างตรงนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดหรือว่าคำอธิบายตรงนี้อ่านก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับผมมาเผื่อไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยกันนี้นะครับกดสั่งซื้อเสร็จก็ผมนี้ได้รับการสั่งซื้อแล้วก็ผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้นะครับผมก็เป็นทันทีสิ้นนะครับแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับผมตอนนี้ยอดคนดูคลิปเรียวคลิปนี้นะผมก็มีอยู่มา196คนนะผมขออนุญาตเล่นหนึ่งทีนะผมไม่ยอดผมจะเพิ่มมาหรือยังนี้นะครับรีบแล้วผมตอนนี้ยอดผมก็ทยอยเพิ่มขึ้นมาผมจาก196คนผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็น197แล้วผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านี้นี่ขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเต็มเลยกันนี้นะครับผมแล้วผมตัดภาพมาผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมก็เพิ่มมาเต็มเลยผมคนดูคลิปเดียวนะครับก็เพิ่มมาเป็น296คนเลยผมจากตอนแรกมีแค่196คนแล้วผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ